สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้มารายงานราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นราคาล่าสุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน เรามาดูกันเลยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบบาทหกสิบสตางค์ถึง สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันจ้ะ ต่อมาเรามาดูราคาซื้อขายตลาดล่วงหน้าชิคาโก ปรับขึ้นทั้งสามอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัมตันแล้วก็บูเซน กิโลกรัมราคาอยู่ที่ แปดบาทสองสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปดจุดแปดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซนราคาอยู่ที่ หกร้อยหกจุดหกศูนย์ เซนต่อบูเซนนั่นเองค่ะ หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ราคาที่จังหวัดของท่าน พื้นที่ของท่านเป็นอย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย